สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ ตอนเช้าทางยุโรปนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ 8 โมง 40 ค่ะ ตอนเช้า มา กาแฟหอมๆ อุ่นๆ ค่ะ กาแฟดำ ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำถ้วยเก่าเด้อจ้ะเด้อ แดดก็อุ่นๆ มีแฮง มีแฮงค่ะ มา กินกาแฟนำกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจจ้า แฟนเอ้ยตุ๊กตาอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นำเหนือเฮือนค่ะ กินข้าวเช้า กินกันง่ายๆ ดอกค่ะ กินข้าวเช้าง่ายๆ โยเกิร์ต กล้วยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ผลไม้แห้ง ใส่พวกมุสลีแม่นบ่ค่ะ แล้วก็ใส่โยเกิร์ต อันมันเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะ เฮือนเอื้อยกินแบบนี้ตอนเช้าๆ แล้วก็กาแฟเนาะค่ะเนาะ แฟนเอื้อยก็อ่านหนังสือพิมพ์ เอื้อยตุ๊กตาก็มาอัดคลิปลงหน่อยหนึ่งค่ะ จักหน่อยแล้วก็น่าพากันไปทำงานอยู่นำเรือ อยู่ที่ท่าเรือ มื้อนี้ก็เป็นอากาศดีอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันสิมีลมเยอะกว่าเมื่อวาน เห็นกรมอุตุเพิ่นบอก เมื่อวาน 24 องศาเซลเซียสเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนแลงมาว่าเป็นอากาศเย็นนะคะ เมื่อวานเป็นหนาว แต่ช่วงเวลากลางวันบ่ายๆ นี่มันสิเป็นอากาศดีสดชื่น มื้อนี้ก็อุณหภูมิลดลงหน่อยหนึ่งค่ะ แต่ว่ามีลม แต่ว่าถ้าช่วงเหลือแดดออกก็เป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ เป็นอากาศสดชื่น ก็บ่ว่าดอกค่ะ มันก็เป็นช่วงโซนที่เฮาอยู่เนาะค่ะเนาะ โซนร้อนก็ร้อนเนาะค่ะเนาะ โซนหนาวก็เป็นอากาศเย็น ถึงหน้าร้อนก็บางครั้งก็มีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ซี้ค่ะ แต่เอื้อยพันมักอากาศมันนี่มันสบายตัว ร้อนหลายไปก็พันเนอะหนะเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งนก เบิ่งนกบิน ทั้งนกทั้งเครื่องบิน อ่ะ เอาลงไปเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้คลิปเอื้อยทำอัดคลิปยาว แต่ก็บ่ได้ยาวเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเอื้อยบ่ค่อยเฮ็ดคลิปยาวเยอะ เว้นแต่ว่าเอื้อยฝอยจนเอื้อยตุ๊กตาเว้าหลายจนลืม มันก็สิยาวอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ช่วงนี้อัดไปอัดมาแล้วคลิปสิตัดเองค่ะ ตัดเองเพราะว่าเจ้าของคนทำคลิปเนี่ยบ่ได้ไปลบคลิปเนาะค่ะเนาะ คลิปมันก็เลยมันมีระยะกำหนดที่ว่าเพิ่นอัดเนาะค่ะ ถ้ามันเมมโมรีมันเต็ม มันก็แฮงเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ ว่าน่ะ ลบมื้อเหลอมื้อหั้นค่ะ ก็ต้องไปลบอันที่ว่าเฮากดยกอันนี้ค่ะ ยกนิ้วโป้เฮอเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ Geschiedenis เนาะค่ะเนาะ อันที่ว่าเฮาก็ต้องไปลบออก เพราะมันหนักแล้วมันก็เป็นเออร์เรอร์แม่นบ่ค่ะ เครื่องก็ได้ เอื้อยก็ยังบ่ได้ทำนะคะ ลางเทื่อบางคลิปของเอื้อยตุ๊กตานี่มันสิเว้าไปเว้ามาแล้วมันสิตัดจุดไปเลยจ้ะค่ะ ลางเทื่อเว้าอยู่กำลังมันๆ นี่ฝอยไปยาวเลยเด้อค่ะ หันมาเพราะ เอ้า มันคือบ่อัดเถอะ เพราะว่า พอไปอัด พอไปเปิดเบิ่งมันประมาณ 3-4 นาทีเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเฮาอัดทางขวางมันสิเป็นคลิปยาวว่างั้นเถอะ ลางเทื่อก็ได้ลบถิ้มซื่อๆ ค่ะ ลางเทื่อก็ลงไปแบบนั้นนะคะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยก็ม่วนๆ ตามสไตล์เอื้อยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เพื่อนๆ เข้ามาเบิ่งมาทักทายเนาะค่ะเนาะ มาทักทายกันก็มีความสุขค่ะ คลิปอันพ้อกันคู่มื้อว่างั้นเถอะปะ ถ้าบ่ลงมันกี่ฮอดกันเด้อค่ะ แปลกเนาะค่ะเนาะ อันเลยที่เคยทำมัน เฮาทำมายาวนานว่างั้นเถอะปะ ทำมาตั้งแต่ปี 2019 ค่ะ อันนี้ก็ปี 2025 เนาะค่ะเนาะ มันก็เหิงอยู่เด้อค่ะ 19 20 21 22 23 24 25 ย่างเข้าปีที่ 6 เนาะค่ะเนาะ ก็ทำแล้วก็มีความสุขค่ะ ผ่อนคลาย ทำก็คือความสุขที่ว่าได้คุยเว้าภาษาบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วเว้าภาษาพื้นบ้าน ได้คุยภาษาญ้อ ทักทายเพื่อนๆ คู่มื้อได้ฟังกันซี้ค่ะ ก็มีความสุขนะคะ อันนี้สำหรับกรณีเอื้อยตุ๊กตาพาฝันนะจ๊ะเด้อ ลางคนบ่เป็นก็บ่ว่ากันเด้อค่ะ บ่แม่นว่าเอื้อยลงคลิปอันนี้ไปแล้วว่า อ้าว อีนายอันนี้เว้าบ่ถืกหูแท้ เพราะว่า <laughs> มีเด้อค่ะ เว้าบ่ถืกหู เพราะว่าลงมาเป็นอันช็อตเลย อันเป็นแถว ยืนอันหน้าเสาธงเป็นแถวเลยเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเห็น เอื้อยไปเบิ่งแล้วก็ ลางเทื่อก็คิดอยากหัวค่ะ เว้าเรื่องอันนี้เนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็คิดว่า เอ้า คือเป็นแบบนี้ ว่างั้นเถอะปะ แต่ก็บ่ได้เจอแบบหั้นหรอกค่ะ ก็ใหม่ๆ ก็เจอมั่งเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็บางคลิปก็ลงไปแล้วก็เขียนคำผิด เพิ่นก็ทักมา ก็เป็นสิ่งที่อันน่ารักค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เพื่อนทักมา มันก็มีบางคลิปเอื้อยเพิ่นว่า อย่างอันเอื้อยว่าเป็นแมงผึ้งเนาะค่ะเนาะ อันเพื่อนมันก็ทักมาว่า มันบ่แม่นเอื้อยตุ๊กตา มันเป็นแมลงวัน เอื้อยคิดอยากหัว แต่ว่าเอื้อยบ่ได้กลับไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เว้าตรงๆ แต่เอื้อยก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่เพิ่นทักมาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กลับเข้าไปเบิ่งนี่ เพราะคลิปมันลบไปแล้วค่ะ นะไปกดเบิ่งของตัวเองก็พันย้านพันมาแฮงเอยเนาะค่ะเนาะ เอยก็เลยบ่ได้ลบ เอยก็บ่ได้แก้ แต่เอยก็ขอบคุณคนอันเพื่อนที่เพิ่นทักมาค่ะ เพิ่นก็มีจุดประสงค์ที่ดีเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าอันสำหรับเอย เพราะว่ามันเบิ่งแล้วเป็นแมลง อันเป็นแมงผึ้ง เพิ่นเพราะว่าเป็นแมลงวันซี้ค่ะ เอยก็ เออ มันอาจสิมีส่วนถูกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหน้าร้อนแมลงวันมันก็มีอยู่นำสวนเนาะค่ะเนาะ มันก็บินไปบินมาคือกัน แต่ว่าน่ะไปเบิ่งของตัวเองกลับไปว่ามันอัน แล้วนำมาแก้คลิปก็บ่ได้แก้หรอกค่ะ เพราะว่ามันเบิ่งบ่ได้ เพราะว่าตัวเองคลิปก็ลบไปแล้วเนาะค่ะ มันเป็นคลิปสั้นซี้เนี่ยค่ะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เพื่อนๆ เข้ามาทัก แล้วก็มาบอกเอยค่ะ มีแต่ก็ถือว่าอันน่ารักเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพิ่นเยอะๆ เคยเข้าไปเบิ่งอันคลิปของเพื่อนเนี่ยค่ะ เพราะว่าติดตามเพิ่นมานานเนาะค่ะเนาะ ก็ไปเจออันการตอบกลับเนี่ยค่ะ โอ้